มาดามแป้งรับขวัญหลานน้องไคเดนขุนพล หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ย่าไฮโซหลงหนัก รับขวัญหลานจัดเต็ม น้องไคเดนขุนพลวัยหนึ่งขวบ ออร่าทายาทพันล้าน มาดามแป้งเห่อหลานอุ้มไม่ยอมปล่อย ใช้แววความหน้าตาดีตั้งแต่แบบเบาะสำหรับน้องไคเดน หรือเด็กชายขุนพลสารศาสตร์ ลูกชายสุดที่รักของไฮโซเคน ขันเพชรสารศาสตร์ กับนักร้องสาวขนมจีนกุลมาศสารศาสตร์ ล่าสุดสาวขนมจีนได้โพสต์วิดีโอของน้องไคเดนลงในอินสตาแกรม เมื่อวิดีโอถูกโพสต์ไป เพื่อนๆในวงการและแฟนคลับก็แห่กันเข้ามาคอมเมนต์ความน่ารักของน้องไคเดนเป็นจำนวนมาก เพราะว่าน่ารักน่าฟัดจริงๆ ก่อนหน้านี้ขนมจีนเคยเผยที่มาที่ไปของชื่อเล่นกับชื่อจริงของน้องไคเดนอีกด้วยว่าได้มาด้วยความบังเอิญ เพราะชื่อจริงกับชื่อเล่นดันมีความหมายตรงกัน โดยเล่าใน ไอ จี ว่า ชื่อไคเดนแปลว่า The Great Warrior นักรบผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งตรงกับชื่อจริงขุนพลอย่างไม่ได้ตั้งใจตอนแรกหม่ำมี่มีโจทย์ว่าชื่อจะต้องเป็นตัว เค ทั้งชื่อจริงและชื่อเล่นเหมือนกับพ่อแม่ เลยได้ชื่ออังกฤษมาหลายชื่อ แต่รู้สึกสะดุดและถูกใจชื่อไคเดน โดยที่ยังไม่ได้ดูความหมาย แต่ชื่อจริงเคาะขุนพลมาตั้งแต่แรกแล้ว เพราะรู้สึกว่าเป็นชื่อที่เข้มแข็ง แข็งแกร่ง และที่สำคัญ ตัวเขียนอังกฤษขึ้นต้นด้วยตัว เค พอมาเลือกชื่อเล่นลองหาความหมายชื่อไคเดนดู อ้าว ความหมายตรงกับชื่อจริง เลยสรุปจบเป็นเบบี้ไคเดน เด็กชายขุนพลสารศาสตร์ครับ ทำเอาตาลุกวาวเลยทีเดียว เมื่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างขนมจีนกุลมาศนั้นสุดปลื้มโพสต์อินสตาแกรมหลังมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำทุ่มรับขวัญหลานน้องไคเดนลูกชายคนแรก ซึ่งขนมจีนได้โพสต์ระบุข้อความว่ากราบขอบพระคุณคุณย่าแป้งที่มารับขวัญหลานขุนพลในขณะที่มาดามแป้งก็ได้โพสต์เช่นกันว่ามารับขวัญไคเดน ไคเดนสารศาสตร์ย่าแป้งดีใจมาก ด้านหน้าที่การงานของหนุ่มเคนก็ดูไม่ธรรมดา ปัจจุบันเป็น จี เอ็ม เข้ามาดูแลบริหารธุรกิจของครอบครัว ซึ่งเป็น Service Apartment บ้านพักต่างอากาศหรูที่ชะอำ รีสอร์ทบ้านสีทะเล เคนขันเพชรสารศาสตร์ ไฮโซหนุ่มนามสกุลคุ้นหูเป็นอย่างดี เพราะเคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกับไฮโซชื่อดัง อย่างณัฐสารศาสตร์และไหมวิสาสารศาสตร์